งองูอ่ะงองู งองูอยู่ไหน งองูอ่ะตัวยาวๆอ่ะ ไหนงองู งองูอ่ะ ไหนงองู งองูไม่ใช่ข้างบน งองู จอจาน จอจาน ไหนดอเด็กดอเด็ก ดอเด็ก อันไหนปอปลา ตอเต่าอ่ะ ไหนอันนี้ตอเต่า อันไหน ฟอฟัน ฟอฟัน ฟอฟันขาวๆอ่ะแปรงฟันอ่ะ ฟอฟันอ่ะ ฟอฟันที่ไหนน่ะขาวๆน่ะฟันอ่ะ ไม่รู้แล้วลอลิงอยู่ไหนลอลิง ลอลิงอ่ะชี้ดิชี้ ลอลิง
5 คน
ฮอนกฮูก